สวัสดีครับ พี่น้อง เอาอีหยังแกยัง ฮะ แม่คือตัดออกให้แล้ว เฮ้ย นี่เนี่ยแกชิดุย สวัสดีพี่น้องก่อน สวัสดีลุงป้านาอาทุกคนก่อนเร็ว เฮ้ย ไปแกะตีนมันน่าเกลียด แม่ตัดเล็บให้มันตัดไม่หมดเหรอ
มาเปิด
มาหมด
หัวยก
เออ โอ้ย มีปืนด้วย เป็นผู้หญิงเล่นปืนเหรอ อุ้ย มีปืนด้วยอุ้ยทหารหญิงเนี่ย ยิงเลย ยิงดิ ปัง อุ้ย วันนี้มีตลาดนัดวันศุกร์นะ หึ หนูอยากได้ชุดเอลซ่าไหม เดี๋ยวแม่พาไป ซื้อให้สองชุดเลย แอนนาเอลซ่าน่ะ เฮ้ย <laughs> แอนนากับเอลซ่า คนละคนเด้ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเด้อ อู้ ได้ปืนพี่น้อง
ปีเป็น
เมื่อวานให้อยากได้ปืนแม่พาไปซื้อหมู อยู่ตลาดตลาดหมู่บ้านแหมบ่แม่นตลาดนัดนัดใหญ่ตลาด ตลาดเอ่อหมู่ ตลาดนัดหมู่บ้านแหม เขาเจ้าก็มีของขาย ของเออของขายเบตเตอร์เลสแล้วก็มี หมูมีนั่นแพ้ว่าไปซื้อหมูมาห้าสิบบาทสิมาลาบ อะไรนะ
มาคือหมู
ไปซื้อหมูเมื่อวานไง จำไม่ได้เหรอแล้วก็ซื้อปืน
บัง ไม่ตาน
มาพี่น้อง ลาบหมูกินอีกแล้วนี่ แนวมักครับผม ซื้อมาห้าสิบบาทพี่น้อง ได้หลายอีดีเด้ ซื้อหมูมาห้าสิบบาทสุดลาบ เหลือไว้เอ่อเหลือไว้ผัด กะเพราได้อีก <laughs> ได้หลายอีหลี
หมูน้ำบานเนาะ
เร็วเร็ว หนังมันแซ่บแหม โอ้ยน้ำลายแตก แขนแขนคนๆพี่น้อง ลาบหมู มาเด้อมากินน้ำกันคนน่ะ ใส่ผัก อืม ว่าน่ะ โอ้ยข่อยน้ำลายแตกพี่น้อง ข่อยมักข่อยเป็นคนมักลาบหมูแหม ปะปะหาข้าวกินกันพี่น้องข่อยน้ำลายแตก มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยผักบักเขียมันถือกแดดเด้อมันเลยร้อน
บ่แม่นมันถึงโจก
อ๋อมันเป็นหยังก็
มันถืกโจก
อ๋อถือกโจก
ถุงโจกร้อนร้อน
เด้ อันนี้แกงไก่ใส่ฟักครับผมโอ้ยปลาปลาขาวหน่อยปลาขาวทอดมามากินข้าวนำกันพี่น้อง
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มากินข้าวนำเพชรจ้า มามาจ้าพี่น้อง
มาลุย
มากินข้าวด้วยกัน
ที่
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
มาพี่น้องสวัสดีเด้อครับโอ้มื้อนี้ส่งยาปลาสมกับเอ่อ
ส้มปลาตอง
สมปลาตองก็เลยบ่ได้เฮ็ดไส้กรอกอีหยังมื้อวานเฮ็ดเมียงเอแหละ
มื้ออื่นพู้นล่ะ
มื้ออื่นยังเฮ็ดมื้อนี้ตาหน่อยไปหาหมอพร้อมอืมจับหมูกันพี่น้องอืมมาโคตรเอาก็ได้แกงไก่ใส่ฟักเอามาอุ่นเอา
แกงแต่มื้อพู้นล่ะ
แกงจะมืออาทิตย์ที่แล้วพุ่นน่ะกินมื้อมดตักใส่
ตู้เย็นไว้
กล่องซุปเปอร์แวร์ไว้เข้าตู้ไว้ไก่หน่อยหลายๆขากินมัด
ขนาดคนอยู่ยังลงมาโสบเอา
อืมบ่แม่นแบบเบาะเด้อไก่พอแลนหันเลยเด้ออืมถุงบินตำ
มื้อนี้มีตลาดนัดที่พาเนเน่ไปซื้อชุดเอลซ่า
อืมตลาดนัดน้ำแรงตอนแรกพุ่นน่ะไก่มีนมให้ลูกกินบ่
บ่ สัตว์สองขาบ่มี สัตว์สี่ขาจั่งมี
สัตว์สี่ขา
อืม
สัตว์สี่ขาออกลูกเป็นตัวบ่ แต่ว่าก็เป็นประเภทด้วยเด้อ
เฮ็ดหยัง
เลื้อยคลาน เลื้อยคลานก็มีสี่ขาคือกันนะ
เลื่อย สอง เลื่อยคานบ่
แค่เนี่ย
อันนั้นย่างเอา เลื่อยคานบ่
สัตว์เลื้อยคลานขึ้นบกขึ้นน้ำ ไดโนเสาร์อย่างเงี้ยออกลูกเป็นไข่
แขก็ออกลูกเป็นไข่บ่
สัตว์ครึ่ง ใช่ เต่าอย่างเงี้ย เห็นไหม
อืม
จิ้งจกอย่างเงี้ย ตุ๊กแกอย่างเงี้ยออกลูกเป็นไข่ คน
อือ บักเขือมาหืนแท้ หืนคัก อืม ใส่หลายหลาย อย่าทำนั้น
สมัยก่อน ปู่ย่าตายายเขาเจ้าคลอดลูกมีหมอตำแยเนาะพี่น้องเขาเจ้าบ่ได้ฝากครรภ์เด้อเขาเจ้ามึงเอาคำเอา
เขาเจ้ารู้พร้อมเดะว่าหัวอวยหัวบ่อวย
อืม
หมอตำแย
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
แม่ข้อยก็ออกข้อยนำหมอตำแย เอาไม้ เอาไม้ฮวกตัดใส่ดือ
ไม่ห่วงจั่งใด
กอไผ่ที่มันเป็นไม้ฮวกอะ
ข้อยย้าน
เราก็บ่รู้แหล้ว เราน้อย เราหัวแต่ออกเนาะ แม่ข้อยว่าออกข้อยออกยาก ออก ออกช่วงตีห้า
ออกยังดี ออกลูกหน้าหนาวนี่ดี แม่จึงสิได้ เอ่อเข้ากำ
บ่ดี แผลเซายาก
อุ่น เด้อ
อืม
นอนผิงไฟบ่ดีบ่
ดีอยู่ ผู้เฒ่าสมัยเก่าจุใส่อย่างเดียวเด้ไฟอะ
แต่ อืมตอนตะกี้นะ ตอนตะกี้นะพี่น้อง
บ่มีบ่อดอกปูใส่กระด้ง
อืม ตอนตะกี้นะ เฮียนใด เฮียนใดมีลูกมีเมียสิออกลูกจังซี้ คนเป็นผัว เตรียมอิหยังก่อนอื่นพี่น้องว่า ฮะ
ต้มน้ำร้อน
ก่อนสิออกจังเจ็ดแปดเดือนอืม
เตรียมฟืนนั่นตั่ว เตรียมฟืน
เตรียมฟืน
หาฟืนไว้ให้เมียอยู่ไฟ
สมัยแต่ก่อน เตรียมฟืนไว้เว้ย ต้องเตรียมฟืน เพราะว่าเมียต้องอยู่ไฟ บ่คือจั่งสมัยซุมื้อเด้
เมียก็ฉีก สิ้นขาด ไว้ห่อลูก
สมัยซุมื้อสบาย
อยู่กระเป๋าน้ำร้อนติ อยู่ อั่น ไฟแบบ แบบอิหยังเป็น บ่รู้ เว้าบ่ถูก
บ่ต้องห่วง บ่ต้องไปเตรียมหยังเตรียมแต่เงิน เตรียมแค่ผ้าขนหนูผ้าอ้อม
เตรียมแต่เงินก็แฮ่งเบ่ง
ผู้เป็นผัวก็ บ่เตรียมหยัง ถ้าแม่นคือจั่งสมัยก่อนนี่แม่นข้อยตาย หาฟืนหาเออ โอ้ยแต่ก่อนฟืนไม้ก็หลายเนาะ ป่าก็หลาย ซุมื้อบ่คือจั่งซุมื้อ
เจ็บท้องแน่แน่เจ็บ เจ็บตี เจ็บตีหนึ่งครึ่ง ออกเจ็ดโมงครึ่ง เจ็บท้องแน่แน่ เจ็บมาแต่เที่ยอยู่ แต่ว่าดีอย่าง มีพักเบรกให้หายใจอยู่
นายที่
โควิดสิบเก้า
อืม
โควิดรอบสองพอดี
อืม ที่แรกก็น่าสิตั้ง <laughs> นายที่หนูนี่
ญาติพี่น้องไปเยี่ยมก็บ่ได้
แม่น
เยี่ยมได้แต่ผัวที่มีป้ายเขียน ห้องพิเศษก็ปิด
บ่ให้เข้าไป
อืม อืมเว้าแล้วก็เว้าเรื่องเว้าเรื่องคลอดเว้าเรื่องมื้อแรกที่เห็นหน้าลูกเนาะคลอดแล้ว อ่า หมอ ย้านหมอย้านหมอเอาลูก หมอเอาลูกไป อั่น เพิ่นเอาไป อั่น อาบน้ำอาบหยังนั่นแหม ไปล้างตัวล้างหยังแหมย้านย้านเขาเจ้าเปลี่ยนลูกเจ้าของเนาะ ร้องก็เก่งเดะนี่
นี่นี่บ่ได้อาบน้ำอาบตอนออกแล้ว
อืม เพราะว่าเนเน่ได้อบ ได้ส่องไฟ
หืม ผมข้าวเดียวจังหน่อยทั่วไปก็ซ่อง
บ่ได้อาบน้ำเลยเดะเนเน่อยู่โรงบาลน่ะ อีหลี
แล้วก็นอนหน่อยก็มูครับ
นอนอยู่สองคืนบ่ฮึ
อืมของขึ้นออกเลย ย่านพ่อเสียเงินหลายบ่
ดีใจว่าฉันได้เห็นหน้าลูก เขาเข็นแม่ออกมา ผัวไปถามหาลูก เห็นแต่เมีย ลูกบ่เห็น
ถ้าอยู่ห้องธรรมดามันก็ ตอนนั้นมันเยี่ยมบ่ได้มันเยี่ยมได้แค่ผู้เดียว บัดนี้คิดว่าอยู่ห้องพิเศษญาติพี่น้องจะไปเยี่ยมได้แฮ่งคักตอนนั้นโควิด
อืม ปิด
โควิดรอบสองนี่คือ
เพิ่นปิดบ่ให้เยี่ยมบ่ให้เข้าเลยเพิ่น
คือเขาป้องกันเต็มที่เลยโควิดรอบสองตื่นตัวบักอย่างคักเนาะแม่เนาะ
เออ
มารอบสามรอบสี่ จักหน่อยก็นี่นี่ใหญ่ขึ้น พี่น้องจักหน่อยยังว่า
เดี๋ยว
จักหน่อยข้อยนั้นถามเจ้าเลยว่า เฒ่า เจ้าว่าโควิดสิหายอีกจักปีบ่เจ้าเคยตอนนั่งรถมาข้อยเคยถามเจ้าบ่ครับว่า เดี๋ยวคนก็สิลืมไป แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาหลายหลายปีคนจึงสิเซาย้านตอนนั้นย้านแรงเนาะ ตอนนั้นนี่นี่แฮ่งดิ้นน้อยๆวันนี้
ฮึ เราไปออกเนเน่ เรา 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 เราไปยามมื้อเช้าเดะเนาะ
ไปจำมาแล้ว
บ่แม่น
โอ้ที่แรกที่แรกรถรีเฟอร์ไป
ที่เรากินข้าว
ที่แรกรถรี
เออแล้วบ่ออก
บอกหมอเลยให้มา
เออ รถ refer ไปน่ะเจ็บ
บัดนี้ ฮอดมือกำหนด
เออ หมอเลยนัดไปยามมื้อเช้า ไปนอนโรงบาล
เออข่อยเลยขี่รถไปส่งเจ้าเขาถามว่า
อืม
มาหยังมาคลอดลูกว่านั่น
เออ เขาก็เลยไปเอาอันนั้นมาให้ขี่
เออ อืม
เออ เลยบอกว่าบ่ได้เจ็บท้อง
บ่ได้เจ็บท้องมาคลอดลูกซื่อๆถึงเวลา
อืมแล้ว แล้วเราก็นั่งกินข้าวอยู่ข้างอันนั้นเลย แม่นบ่
เออข่อยซื้อปิ้งไก่บ่
เออ
ข่อยซื้อปิ้งไก่หรือเออข่อยซื้อหมูปิ้งมาให้เจ้ากินก่อน
หมูปิ้ง ย้าน ย้านเมียเจ็บหลาย แต่ว่าก็บ่ได้ทันได้เจ็บเดะ ก็ไปนอนท่าจนว่าฮอดตีหนึ่งพู้นจั่งเจ็บ
อืมเออมื้อนั่นล่ะแม่นๆข่อยจำได้อยู่ มื้อนั้นข่อย
คันแม่น
ถ่ายคลิปพร้อมมั้ง
อืม
ตอนนั้นเจ้าหน่อยพักอยู่ร้อยเอ็ดนะมันก็เลยเดินทางสะดวก เพราะว่าตาหน่อยก็กลับมาอาบน้ำแม่นบ่วะ
อืม
อืมกลับมาอาบน้ำแพรวาก็นอนอยู่โรงบาลแต่ว่าตาหน่อยก็บ่ได้เขาเจ้าก็ให้อยู่ข้างนอกอยู่ให้นอนตาหน่อยก็ไปนอน
ตอนตอนรถรีเฟอร์มาหาพวกปานวลยังได้ไปเยี่ยมเขาอยู่ ที่เปลี่ยนบัตรเข้าไปน่ะ
โอ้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 แม่นแม่นแต่มันบ่คลอดเนาะ
อืม รอบสองทีนี่ไปนอนท่าเจ็บท้องตีหนึ่ง เจ็บจ้อยจ้อยมาเป็นบาดเป็นบาดได้นอนค้างอูค้างโอยอยู่พี่น้องบัดนี้ เอ่อฮะเสียบบ่แม่นมันเซาแล้วบ่ไป
เอารุ่นนี่ล่ะ
เออละ
ไอ้ขี่ไฟฟ้าออกมาอยากพาลุ่มมาเร็วๆโว้สิบโมงสิได้มา
มันสินวลมาแล้วบ่
โอ้ไปรอกินเงิน <laughs> กับน้องบีบ่
เอาอันไดโนเสาร์ไห้ว่าเอาเอาอยากได้ห้อนี่
เปิดงัดขึ้นเลยมันบ่มีปานนั้น
เปิด มันกดบ่ได้มันเสียแล้วกระติกน้ำร้อนน่ะกระติกน้ำร้อนก็เสีย
แล้วว่าตลกดีด้วยนะเนาะ
อือฮะ
ไป
ไปไปอยู่เป็นหมู่บี
ไปอยู่เป็นหมูบีเด้อ
สิพาไปเอากล้วยแล้วบัดบ่ไปเอากล้วย
เกือบบ่ใจ
ไปฮะไปยังสิบ่ไป
แล้วว่าตลกดีดีได้ห้าความ
ไปออกลูกก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดหยังเลยไปนอน
กินน้ำอิ่มบ่
อืม
ฮะกินอีกบ่
กิน ไปอั่นออกลูก อ่าเขาเจ้าอั่น อั่นใส่ยาเร่งนะใส่ยาเร่งบัดนี้เด็กน้อยหายเด็กน้อยเอ่อหัวใจเด็กน้อยเต้นผิดปกติเขาเจ้าก็เลยถอดบัดนี้แม่แม่แม่แน่นหน้าเอิกติทีนี้แม่แน่นหน้าเอิกเขาเจ้าก็เลยถอดให้เขาเจ้าก็เลยให้เจ็บธรรมชาติให้เจ็บเองแหมก็นอนอยู่ซั้นล่ะพี่น้องเนาะเนาะพ่อเนาะ
นอนดนเด้
เขาเจ้าให้ยาแล้วหัวใจเด็กน้อยผิดปกติเนาะหัวใจเต้น
บ่แม่นหัวใจเต้นแหเต้นเขาเจ้าจับชีพจรเด้
เต้นผิดปกติ เออหัวใจเด็กน้อยเต้นผิดปกติบัดนี้
เขาเจ้าก็นั่น
เขาเจ้าก็เลยถอดยาออก
บางเที่ยเขาเจ้าเร่งให้ปากเปิดปากมดลูกเปิด
อืมบัดนี้แม่แม่แน่นหน้าเอิกทีเนี่ย
อืม
เขาเจ้าเลี้ยงหลายแม่แน่นหน้าเอิกบัดนี้เพิ่นก็เลยถอดเพิ่นก็เลยให้ให้เจ็บเองธรรมชาติน่ะก็เลยได้กลับบ้านเนาะรอบนั้นน่ะเนาะ
บ่แม่น
แม่นบ่รอบ แม่น รอบนั้นน่ะได้กลับ เออ บ่แม่น
บ่แม่น
รอบที่ที่ไปออกพี้เนาะ
ถ้าบ่ได้ถึงกำหนดเขาก็บ่นั่นเดะ
เออ รอบที่ที่ไปออกพี้เนาะที่เขาเจ้าให้ยาแล้ว
เออ
อ่า แล้ว อ่า อ่า ข้อยแน่นหน้าเอิกแล้วเนาะ
อืม ก็บอกเขาก็
แล้วเขาเจ้าเออ บอกเพิ่นว่าว่าเป็นหยังคือแน่นหน้าเอิก
เออ เขาก็มาถามทุกนั่นล่ะ
เออเขาเจ้าก็มาถาม แล้วเขาเจ้าใส่นี่ไว้พร้อมเนาะ
อืม ใส่ว่าเด็กน้อยหัวใจ
อืม เขาเจ้า อืม
ชีพจรเด็กน้อย ว่าเต้นเป็นปกติบ่
ของ ของแม่นำ เนี่ยเขาเจ้าก็เลย
โอ๊ยเขาเจ้าอยู่กับหมอเนาะเขาเจ้ารู้หมดล่ะ
อืม เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็เลยถอดออก หมอพยาบาลเพิ่นก็เลยถอดออกแล้วให้เจ็บเองแหม ให้ ให้ ให้เจ็บเองน่ะ บัดนี้เขาเจ้าถอดออกช่วงบ่าย ช่วง ช่วงสายสายแหละ เพชรก็นอนท่าจนว่ามาฮอดตีหนึ่งพู้นมันจั่งเจ็บ เจ็บจ้อยจ้อยมาพี่น้อง เจ็บ
นอนท่าจนหลับจนตัวนั้นน่ะบ่เจ็บ
อืม บ่เจ็บ บัดนี้ก็เว้ากันนำเตียงข้างข้างละ ผู้ใด ยามผู้ใดเข้าไปคลอดก็พากัน โอ๊ย ดีใจนำเพิ่นแหน่ โอ๊ย จักแม่นนานฮอดคิวโต อิหยังซี้แหม พากันเว้ากัน
เอ้า เตียงข้างข้างเพิ่นเป็นครูสอนภาษา
เออ เพิ่นเป็นครูสอนภาษา เพิ่นเป็นคนฟิลิปปินส์
อืม
เพิ่นเป็นครูสอนภาษา เพิ่นก็มาคลอดคือกัน คลอดมื้อเดียวกันเลย ลูกเพิ่นก็สิส่ำเนเน่นี่ล่ะ
เออ ส่ำกันนั่นล่ะไล่เลี่ยงกันล่ะ
อืม เพราะว่าคลอดมื้อเดียวกันเดะ
อืม
คลอดวันที่สิบเก้าพร้อมกัน คลอดวันที่สิบเก้าพร้อมกัน มีข้อย แล้วก็มีคนหนึ่งเพิ่น เพิ่นอยู่โคราช เพิ่นมาได้ผัวอยู่พี้แล้วเพิ่นก็มาคลอด
แล้วก็ครูสอนภาษา
อืม มาคลอดพร้อมกัน ไปคลอดลูกก็ม่วนเดะ
ไป
มีหมู่ ยามผู้ใดเข้าไปคลอดก็ อ่า ได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องก็ อ่า เฮนำกัน <laughs> ปานเชียร์มวยพู้นเด้อ
ครับพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า